สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ Pick a Deck Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือ สิ่งที่คุณคิด จะสำเร็จไหมนะคะเป็นไพ่กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเลือกไพ่ เมื่อเลือกได้แล้ว เรามาฟังคำทำนายพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 สิ่งที่คุณคิดไว้เป็นยังไงมาดูกันนะคะ ความคิดของคุณตอนนี้นะคะเต็มไปด้วย อาจจะเป็นความเจ็บปวด ความกังวล ความเศร้า หรือคุณอาจจะมีโรคประจำตัวหรือว่า คุณเครียดเรื่องคนใกล้ตัวของคุณล้มป่วยเจ็บป่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนที่คุณรักหรืออะไรก็ตามแต่ คุณเหมือนถูกขังอยู่ในความคิดกรอบความคิดของตัวคุณเองนะคะ Four of Swords ก็คือปัญหาที่มันยังไม่ลงตัวสักทีแล้วจะสำเร็จไหม เขาบอกว่าหนทาง ยังคงต้องฝ่าฟันอีกสักระยะหนึ่ง และอีกนานแค่ไหนหมอควีน Five of Wands นะคะก็อีกประมาณ 5 เดือนสัก 5 เดือน สิ่งที่คิดไว้มันจะสำเร็จลุล่วงไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ความคิดของคุณ หากคุณเหมือนที่บอกค่ะทุกครั้งเลยไพ่จะเตือนคุณเสมอว่า จงระวังความคิดของคุณให้ดีๆเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิด ในด้านเชิงลบหรือคิด ในด้านของความเป็นไปไม่ได้หรือดูอะไรแย่ไปหมดหรือชีวิตฉันช่างแย่หรือมีแต่ปัญหาทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรก็ตามแต่ ทำให้ภารกิจหรือความคิดของคุณ ไม่สำเร็จลุล่วง คิด อย่างชาญฉลาดคิดอย่างมีสติคิดและวางแผนและลงมือทำค่ะสิ่งนั้น สำเร็จแน่นอนแต่ มันอาจจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วน เกิดจากการกระทำและบททดสอบในชีวิตของคุณเอง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะนะคะและทำให้ชีวิตของคุณมันดูยุ่งเหยิงไปหมดคุณนำเรื่องราวต่างๆมาคิด หลายๆเรื่องพร้อมๆกันทำให้คุณหาทางออกไม่เจอทำให้คุณจมอยู่กับความคิดของตัวคุณเองและคุณก็ถอนหายใจหลายๆครั้งคุณรู้สึกเครียดมาก หลายครั้งที่คุณร้องไห้เสียใจหรือคุณผิดหวังเกี่ยวกับความคิดของคุณเองที่ว่าทำไมถึงไม่สำเร็จเสียทีทำไมมันถึงมีอุปสรรคมากมายเหลือเกินเพราะอะไรเนี่ยค่ะเมื่อคุณถามวนซ้ำๆแบบนี้ คุณจะไม่เจอคำตอบ ให้เปลี่ยนความคิดนะคะเปลี่ยนคำถามใหม่ก็คือมันน่าจะมีทางออกนะมันน่าจะมีวิธีแก้ไขมันน่าจะมีสิ่งที่ดีกว่านี้และฉันเชื่อว่าชีวิตฉันไม่ได้จมอยู่แค่นี้หรอกเนี่ยค่ะคือให้ เขาเรียกว่าเปลี่ยนมุมมองความคิดแล้วคุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณขอความช่วยเหลือหรือคุณตั้งใจจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคน หรือใครหลายๆคน ผู้ใหญ่นะคะจะมีผู้ใหญ่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพหรืออะไรก็ตามแต่ จะมาชี้แนะแนวทางคุณแต่คุณจงมีความนิ่งจงใช้สตินะคะแล้วก็มันเหมือนที่บอกค่ะ เวลาเราฝึกจิตของเรานะคะฝึกจิตทำสมาธิสวดมนต์ภาวนาของเรา เราไม่ให้ความสำคัญกับ ในด้านโลกโซเชียลมากเกินไปหรือเราไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตคนอื่นมากเกินไปคือวันวันหนึ่งเราจดจ่อกับชีวิตตัวเราเองหรือเราให้เวลา8ชั่วโมงช่วงกลางวันเนี่ยในการที่ให้คนอื่นเวลากับคนอื่นจนเหลือเวลาแค่ตัวเราเองนิดเดียวบางครั้งเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเป็นของตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันสักทีเพราะมัวแต่ห่วง พะวงคนนั้นห่วงลูกห่วงเต้าห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงเพื่อนห่วงนู่นนี่นั่นโอ้โหสารพัดห่วงเลยความห่วงนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยแบกพวกเขาขึ้นหลังคุณ เวลาคุณจะข้าม ว่ายข้ามน้ำไปเหมือนที่บอกอะค่ะ คุณต้องพาไปทีละคนทีเนี้ยพอคุณห่วงมากๆตัวคุณเองก็อาจจะจมเนาะเพราะคุณอยากจะพาทุกคนเนี่ย ไปพร้อมๆคุณแต่จริงๆแล้วคุณต้องไปคนเดียวก่อน นะคะนี่คือตัวอย่างสมมุติของการ ใช้หรือนำคนอื่นเข้ามาทำให้คุณพะวงทุกๆเรื่องเลย ในบางครั้งคุณอาจจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสำเร็จแน่นอน คนข้างหลังมีความสุข มีเงินใช้กินดีอยู่ดีแต่หากคุณ ช่วยคนอื่นจนคุณไม่เหลืออะไรนะคะ แล้วก็คุณต้องมาทุกข์ทรมานด้วยการกินอดอยาก นะคะการเป็น หนี้สินเพราะคนอื่นหรืออะไรก็ตามแต่ ให้คุณลองคิดและวิเคราะห์ใหม่ เริ่มใหม่ทำใหม่ไม่สายค่ะ สิ่งที่คุณคิดไว้สำเร็จแต่ช้านะคะบอกเลยว่าช้าค่ะ บางเรื่องที่ง่ายๆก็อาจจะสำเร็จภายใน 3-5 เดือน บางเรื่องที่มันเป็นปัญหากันมาอย่างเช่นเป็นหนี้สินหลักแสนหลักล้านก็ใช้เวลา หลายปีเช่นกัน อยู่ช่วงเวลาที่เหมาะสมว่าคุณเนี่ย จะแก้ไขมันยังไง ความสำเร็จของคุณให้ที่ 50% นะคะ 50% ถึง 60% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย ขอทุกท่านจงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ใช้สติและปัญญาของคุณ ใช้เซนส์ใช้สัมผัสของคุณ ใช้จิตวิญญาณที่งดงามของคุณ แก้ไขสิ่งนั้นให้มันสำเร็จ จิตเรานิ่ง ยิ่งนิ่งมาก ยิ่งมีสติที่จะ แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันราบรื่นได้ ค่อยๆคิดค่ะ อย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสิน แก้ไข แต่จงใช้ใจและจิตของคุณแก้ไขปัญหานั้นค่ะ โชคดีและร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2 สิ่งที่คุณคิดจะสำเร็จไหม ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในช่วงของการที่จะใกล้จะสำเร็จ หรือในช่วงของการตัดสินใจของคุณอย่างเด็ดเดี่ยว วิเคราะห์แก้ไขปัญหา คุณมีสติปัญญาที่ค่อนข้างชาญฉลาดนะคะ และคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง และก็ใช้เงินเก่งเช่นกัน คุณรู้สึกหลั่นล้ามีความสุข ในเวลาที่คุณมีเงินเข้ามาในกระเป๋าหรือในบัญชีของคุณ คุณจะรู้สึกว่าคุณ โล่งโปร่งสบายจิตใจ เวลาที่คุณไม่มีหนี้สิน เวลาที่คุณสามารถที่จะมองกระเป๋าคุณและมีเงินที่มันไม่หมดอะค่ะ คุณจะมีความสุขมาก แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเจอปัญหาเข้ามา คุณจะเริ่มเศร้า เริ่มเครียด เริ่มกังวล แต่คุณก็จะมีคนที่เป็นเพศตรงข้าม นะคะ อาจจะเป็นแฟนคุณ อาจจะเป็นลักษณะ เพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามแต่จะคอยพยุงคุณช่วยเหลือคุณ support คุณในด้านการเงินความคิด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หรือคุณอาจจะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาหรือเขาให้คำปรึกษาคุณ ให้แก้ไขปัญหานั้นๆ ตอนนี้นะคะความคิดคุณมันหลากหลายเรื่องราวมากเลย และปัญหาที่มันคอยทิ่มแทง ตัวคุณอยู่นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมปัญหามันเยอะแยะแบบนี้พอแก้อันนี้อันนั้นก็เข้ามา หากคุณเคยถูกหลอกสูญเสียล้มละลายนะคะหรือว่าเสียเงินเสียทอง ให้คนใกล้ชิดใกล้ตัวคุณหรือคนไกลคนแปลกหน้าที่มักคดโกงคุณหรืออะไรก็ตามแต่ตัวเขาเองก็จะได้รับวิบากกรรมนะคะเร็วๆนี้นะคือ บอกได้เลยว่า บุญกุศลของคุณเนี่ย คุณสร้างมาเยอะนะคะคือส่วนดีของคุณน่ะมีมากกว่าส่วนไม่ดีนะคะแล้วก็ ถ้ามีใครมาคดโกงคุณคุณอย่าคิดว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีเจตนาที่ต้องการที่จะเอาจากคุณโดยที่เขาไม่ได้คิดที่จะคืนคุณนะคะเขาก็ต้องเหมือนที่บอกค่ะ The Death เขาจะต้องสูญเสียเช่นกันมันเป็นกรรม ของที่ไม่ใช่ของตนอย่าไปเอานะคะอย่าไปอยากได้ของเขา หากไม่ใช่ของเราที่หามาโดยสุจริตใจนะคือทุกอย่างมันมีบาปติดตัวบาท2บาท5บาท ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเมื่อเรามีเวลาเมื่อเรามีโอกาส เรามีเงินพร้อมเราเอาของเขาเราควรคืนเขาค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเลยยกเว้นเขาให้ด้วยความเสน่หาเขาให้ด้วยความ ยินดีปรีดาและ เรารับปาก กับใครให้สัญญาสัจจะกับใครสิ่งนั้นสำคัญจงรักษาสัจจะสัญญาให้ดีนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเวรกรรมมันตามทันไวในยุคนี้เป็นยุคที่คนเอาเปรียบกันมากและคอยจากกันแกล้งกันคดโกงกันและเอาของกันซึ่งหน้าคดโกงกันได้บาปก็จะตามทันในรูปแบบของการมีอายุที่สั้นลงหรือเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่น่ากลัวนะคะเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นสำหรับคนที่คดโกงผู้อื่น สิ่งที่คุณคิด ถ้าถามเรื่องความรักจะเป็นยังไงนะคะต้องระมัดระวัง เรื่อง ของการไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจการนอกใจ หรือการมีมือที่สามเข้ามา หากคุณคิดถึงเรื่องราวความรักความรักของคุณ ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่นะคะเพราะการให้ใจของคุณไปเนี่ยจะโดนแบบดาบทิ่มแทงมาตลอดก็เรียกว่าไว้ใจคนจะจนใจเองตลอดนะคะแต่คุณก็โชคดีในเรื่องราวของคุณจะได้กัลยาณมิตรเหมือนที่บอกค่ะถ้าผู้หญิงเป็นเพศตรงข้ามคือผู้ชายถ้าผู้ชายคบเพศตรงข้ามผู้หญิงจะดีแต่ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดีสำหรับคุณคุณก็ต้องเลือกคบคนที่ มีนิสัยคล้ายคลึงกับคุณให้ดูนะคะให้ดูดีๆความคิดของคุณสิ่งที่คุณคิดจะสำเร็จมากไหมหรือสำเร็จแค่ไหน อีกสักระยะหนึ่งนะคะ อีกสักระยะหนึ่งเลยประมาณเท่าไหร่บางท่านก็อาจจะปีหนึ่ง บางท่านก็อีกจะประมาณ 5-7 ปีแล้วแต่ว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันใหญ่แค่ไหน ถ้ามันไม่ใหญ่ มันก็จะสำเร็จไวแต่ถ้ามันเป็นชิ้นใหญ่ บ้านรถเงินหลักล้านหลักแสน มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองมีความเชื่อมั่นกับตัวคุณเองมากแค่ไหนที่จะไขว่คว้ามันมาที่จะได้มันมาที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ คือมันมีเหตุและผลทุกอย่างเลย มันเป็นไพ่ที่บอกความหมายในชีวิตคุณได้อย่างชัดเจนมากว่า อยู่ที่คุณ เพียรพยายามมากแค่ไหนอยู่ที่คุณคิดถึงสิ่งนั้น ซ้ำๆมากแค่ไหนบางคนอยากได้บ้านแต่ไม่เคยคิดว่าบ้านของฉันจะราคาเท่าไหร่ เฉพาะเจาะจงให้ชัดเจนมีกี่ห้องนอน งบเท่าไหร่ มีอะไรบ้างในห้องครัว อยู่ตรงไหนจังหวัดไหนทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องมีภาพมันออกมาชัดเจนคุณถึงจะได้มันมาได้ด้วยการ ที่ตัวคุณเนี่ย เริ่มที่จะเก็บหอมรอมริบ เริ่มที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา คุณเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือแบ่งปันให้ทานบุญบารมีจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะและคุณก็จะได้มีเงินมีทองมาใช้จ่ายในชีวิตสิ่งที่คุณคิดอยากได้เงินคุณจะได้ นะคะแต่ไม่ใช่คุณอยู่เฉยๆคุณดูไพ่หมอควีนไปแล้วดูคลิปหมอควีนว่าจะได้เงินคุณก็รอคอย รอแล้วรอเล่าเงินไม่มาเงินจะมาก็ต่อเมื่อคุณคิดลงมือทำบางอย่าง หางานทำ ทำธุรกิจค้าขาย หาความสามารถพิเศษเพื่อมาสร้างแปลงเป็นเงินทุกสิ่งทุกอย่างเอื้อมหน่วยได้เมื่อคุณลง สมองสองมือแรงแรงกายแรงใจนะคะคุณถึงจะได้เงินมานะไม่ใช่เรานอนรอเงินจะลอยมาหาเราแบบฟลุกๆอย่างนี้นะคะ คุณจะมีเซนส์สัมผัสมากขึ้นและสิ่งที่คุณคิด จะได้จากจิตของคุณเวลาที่คุณคิดเล่นๆอยากจะได้นู่นนี่นั่นคิดเล่นๆค่ะนะคะคุณไม่ได้จริงจังอะไรมากมายพออีกสักระยะหนึ่งผ่านไปปี2ปี3ปี6เดือนคุณก็จะได้สิ่งนั้นเข้ามาเนี่ยค่ะคือการ ไม่จดจ่อกับมันไม่ บีบบังคับตัวเองมากเกินไปว่าจะต้องได้จะต้องได้เร็วๆนี้จะต้องได้ทำไมถึงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเมื่อคิดแล้วปล่อยมันไปให้มันโฟลว์ให้มันล่องลอยกับกระแสอากาศไปให้มัน แหวกว่ายไปในสายน้ำนะคะเหมือนคิดแล้วก็ทิ้งมันไปนะคะแล้วก็ทำมาหากินเนี่ยแหละค่ะคุณจะได้มันมาความคิดของคุณสิ่งที่คุณคิดไว้สำเร็จค่ะใช้เวลาเช่นกัน บอกไม่ได้ค่ะเพราะว่า 10,000 ท่านดู 100,000 ท่านดูแต่ละท่านเนี่ยดวงชะตาเนี่ยก็เรียกว่าความไวแสงความเร็วของความสำเร็จไม่เหมือนกันก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ได้เงินได้ทองมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสำเร็จดังใจหวังค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เลือกไพ่กองที่3มาดูความคิดของคุณจะสำเร็จไหมคะสิ่งที่คุณคิด บอกเลยว่าสำเร็จ อย่างราบรื่นนะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าเอ๊ะตอนนี้พี่อะหมอควีนพี่มีปัญหาอยู่มันจะสำเร็จได้ไงมันดูยากจังเลย รอก่อนนะคะใจเย็นๆค่ะเนี่ยค่ะมือของคุณกำแน่น คือคุณ รู้สึก มั่นใจส่วนหนึ่งแล้วแหละคุณมีความตั้งมั่นมุ่งมั่นว่าคุณจะต้องแก้ตรงนี้ให้ได้คุณจะแก้ได้ ท้ายสุดแล้วจะมีคนมาช่วยเหลือคุณ นี่คือนะคะคือบุญกุศลที่คุณสร้างนะหมอควีนให้เป็นบุญกุศล เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่การตัดสินใจที่แม่นยำ การใช้สติ และการที่จะแก้ไขปัญหาช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยด้วยความที่คุณเป็นคนมีจิตใจดีงาม แล้วก็บุญกุศลจะช่วยคุณ สิ่งดีๆที่คุณคิดคุณเป็นคนที่มองโลกในด้านดีมากกว่าด้านลบ และคุณเนี่ยสะสมบุญมาเยอะคุณช่วยคนมาเยอะและเวลาที่คุณเจอปัญหาจะมีคนมาช่วยคุณแก้ไขความคิดของคุณให้มันบรรลุเป้าหมาย สำเร็จแน่นอนค่ะ ปัญหาที่1 2 3ของคุณถ้ามันมีมันจะค่อยๆแก้ไขได้ นะคะแล้วก็สิ่งที่คุณคิดไว้เนี่ยมันก็จะได้ดังที่คุณหวังเพราะอะไรคะเห็นไหมคะ คือมันเป็นปีที่เสียอะไรไป หลายอย่างแล้วก็จะได้บางสิ่งใหม่ๆเข้ามา สมมุติว่าคุณ สูญเสียเงินเพราะคุณช่วยคนอื่นคุณก็จะได้เงินมา ชดเชยเป็น3เท่า10เท่า20เท่า100เท่าแล้วแต่บุญกุศลของแต่ละท่านในการช่วยเหลือผู้อื่น ถึงเวลาชัยชนะของคุณแล้วค่ะ สิ่งที่คุณคิดจะสำเร็จคุณจะได้รับพรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จกับครอบครัวของคุณที่คุณรัก คุณเป็นผู้ให้มาตลอดนะคะถึงเวลาที่คุณจะต้องได้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม อะไรก็ตามมันก็จะเข้ามาหาคุณแบบง่ายๆ นะคะแบบ สบายๆเพราะว่ามันถึงเวลา คุณอาจจะรอมา5ปี7ปีแล้ว10ปีแล้วยังไม่ได้แต่พอมาถึงเวลาที่มันจะได้มันได้เข้ามาง่ายๆเลยนะได้แบบงงๆได้แบบคุณคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะได้เนี่ยค่ะมันจะมีสิ่งนี้ผุดขึ้นมาตลอด คุณจะมีคู่ ครองที่ดี คุณจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ในด้านการเงินความคิด การงานอะไรก็ตามแต่ จะมีคนมาช่วยคุณถึงถ้าคุณถามถึงคนรักจะให้เงินคุณไหมถ้าคุณขอเขาไปเขาให้นะเขาช่วยคุณ หรือถ้าคุณถามว่าเจ้านายใหม่คุณจะดีไหมก็ดีนะคะถ้าคุณถามว่าธุรกิจที่อยากจะทำจะสำเร็จไหมสิ่งที่คิดก็สำเร็จ คือโดยรวมแล้วถือว่าดีประมาณ 80% เลยนะคะจาก 100% เนี่ย บุญกุศลที่คุณให้ทานบารมีแจกจ่ายช่วยเหลือสร้างวัดสร้างโน่นสร้างนี่ จะตอบแทนคุณ นะคะคุณใจเย็นๆนะเหมือนที่บอกค่ะสายปฏิบัติเนี่ยสาย สร้างความดีงามเนี่ยมารจะเข้ามาเยอะมาบ่อยๆมาเรื่อยๆมากระตุ้นไม่ให้คุณอยากสร้างความดีมากระตุ้นทำให้คุณขี้เกียจทำให้คุณเบื่อว่าทำเยอะแยะทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมแม้แต่คนใกล้ตัวยังไม่เข้าใจคุณยังไม่ช่วยคุณยังไม่สนับสนุนคุณหรือว่าปัญหาอะไรเยอะแยะ เนี่ยค่ะเขาให้คุณมาสร้าง ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณ สร้าง ด้วยตัวคุณเองด้วยสมองหนึ่งสมองสองมือของคุณ หนึ่งสมองสองมือของคุณนี้ทำให้คุณเนี่ยกำเงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านร้อยล้านแล้วแต่ความสามารถเลยเพราะคุณคืออัจฉริยะนะคะเพียงแต่คุณยังอยู่ ไม่ถูกที่บางท่านเนี่ยบอกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่รวยสักทีทั้งที่เราก็มี ความสามารถมากมายหรือว่าเอ๊ะทำไมเราก็ ทำมาเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่สำเร็จคุณอาจจะอยู่ไม่ถูกที่ไม่ถูกคนไม่ถูกเวลา ไม่ถูกที่ทำงานก็ได้ค่ะนะคะลองคิดดูนะถ้าทำมาเป็น10ปี15ปี20ปีแล้วเงินยังอยู่เท่าเดิมเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วยังไม่ได้ขยับขยายอะไรเลย ถ้าคุณเบื่อคุณก็ต้องเปลี่ยนนะคะต้องเปลี่ยนที่ย้ายที่ย้ายทางใหม่นะเพราะว่ามันไม่ถูกจุดไม่ถูก มันอาจจะไม่ถูกจุดถูกที่ถูกฮวงจุ้ยถูกโหงวเฮ้งของคุณนะคะมันองค์ประกอบหลายอย่างเลยคุณอาจจะต้องพลิกแพลงตัวเองนะคะแล้วคุณถึงจะสำเร็จเนี่ยถ้าคุณเปลี่ยนยกย้ายกล้าคิดกล้าทำกล้าที่ขยับขยายคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการใช้เวลาค่ะ ทำสมาธิของคุณถูกต้องแล้วค่ะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระบายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกท่านท่านไม่เคย ที่จะ ทำร้ายคุณนะคะมนุษย์เกิดกิเลสความโลภอยากได้อยากมีอยากจะเอาชนะอิจฉาริษยากันแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะคอยเตือนคุณและทำให้จิตใจของคุณ แน่วแน่มั่นคงและบริสุทธิ์มีศีลมีธรรมเกิดขึ้นนี่ไงคะดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าพึ่งคน เพราะอะไรเพราะคุณเนี่ยสายบุญสายมูเตลูนะสายของการเชื่อในเรื่องบุญบาปดังนั้นคุณมาถูกทางของคุณแล้วค่ะอย่าไปเปลี่ยนใจนะถ้าเกิดคุณทำอยู่ๆคุณทำในสิ่งที่คุณรักแล้วมีคนมาบอกคุณว่าอย่าไปทำเลยเสียเวลาหรืออะไรก็ตามแต่ให้หนักแน่นมั่นคงให้เชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะและใช้เวลาค่ะเดี๋ยวคุณก็สำเร็จคุณบอบช้ำมาเยอะค่ะจากการเห็นอกเห็นใจคนอื่น แล้วการไม่ได้คิดอะไรเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยเอาเปรียบคุณแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทำดีย่อมได้ดีค่ะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเหมือนที่บอก นะคะก็ใจเย็นๆนะหมอควีนเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปหมอควีนพยากรณ์เนี่ยทุกท่านเลย FC ทั้งเก่าและใหม่ คอยส่งพลังใจให้ท่านนะคะเวลาสวดมนต์ทำบุญก็จะแผ่เมตตาจิตให้ทุกท่านเช่นกัน คุณเนี่ยจะได้รับสิ่งที่คุณคาดหวังในชีวิตยังมีอีกเยอะค่ะของขวัญจากฟากฟ้าจากเบื้องบนที่จะมอบให้คุณนะเป็นแบบที่คุณคิดนั่นเลยค่ะความรักคุณจะเจอคู่ชีวิตที่ดีในช่วงบั้นปลายนะคะแล้วก็พอคุณอาจจะมีคู่ 3-4 คน 2 คน หรืออะไรก็ตามแต่ นะคะ คุณอย่าคิดว่ามันผิดมันไม่ดีหรืออะไรนะ เพราะว่าเขากำหนดให้คุณเกิดมาอาจจะมีคู่หลายคนจนกว่าคุณจะเจอคู่แท้ของคุณคู่ชีวิตของคุณ ไม่เป็นไรค่ะ อย่าไปใส่ใจ แค่เราทำดีปฏิบัติดี เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองก็พอนะคะ สิ่งอื่นๆมันเป็นแค่สิ่งปรุงแต่งภายนอก จาก เรียกว่าขี้ปากคน จากคำพูดคนไม่ได้สามารถมาทำลายชีวิตคุณได้ ถ้าคุณไม่ไปรับหรือยินดีกับมันนะคะ ให้เราอยู่ของเราทำหน้าที่ของเรา แล้วปัญหาทุกอย่าง ที่เราเอามาคิด พอคนนั้นคนนี้พูดเราก็กลับมาคิด กลายเป็นเรื่องเป็นราว อย่าไปสนใจค่ะ สิ่งที่เราทำคือโฟกัสชีวิตเรา เข้าใจในชีวิตของเราว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้น ให้เรามีความสุขมากขึ้น ให้เรามั่งคั่งร่ำรวยขึ้น แล้วเราจะได้ไปช่วยผู้อื่น แบบที่เราต้องการ บางท่านก็จะต้องฝ่าฟันสู้กับครอบครัวตัวเองก็คือต้องเอาชนะ อยากเอาชนะใจเขา อยากจะทุ่มเทให้เขาเผื่อเขาจะเห็นใจ หรือเข้าอกเข้าใจคุณ เขาไม่เข้าอกเข้าใจคุณอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคุณเหมือนมันมีวิบากกรรมตรงนี้ที่ว่าคนใกล้ตัวมักจะไม่เห็นใจ แต่คนไกลกลับเห็นคุณค่าของคุณ เพียงน้อยนิด เขาก็เห็นค่าคุณแล้ว คุณจะเจอคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่ญาติโกโหติกาคุณ เข้าใจคุณและช่วยเหลือคุณ นะคะ ส่วนครอบครัวคุณยกเว้นบางท่านที่โชคดีในเรื่องของครอบครัวเข้าใจและสนับสนุนในการทำดี หรือคุณอยากเป็นอะไรเขาสนับสนุนคุณนักถือว่าคุณโชคดีเป็นอย่างมาก แต่ถ้าท่านใดที่มีครอบครัวหรือญาติสนิทไม่สหาย ญาติตัวเองยังอิจฉายังนินทาคุณ ยังว่าร้ายคุณเนี่ยก็ไม่เป็นไร มันเป็นวิบากกรรม เราแค่อย่าไปยุ่งกับเขาให้มากมายก็พอเราปลีกตัวมา และทำหน้าที่ของเรา ดูแลคนที่เรารักนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่เราอย่างเต็มที่ก็พอค่ะ ชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ส่งพลังใจให้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณคิด สวัสดีค่ะ